ปุ๋ยตรามงกุฎสูตร สิบห้า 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 ทับทิม ต้นโตไว ใบเขียว ผลผลิตสูง สูตรนี้เพิ่มผลผลิต ฟื้นต้น เร่งโต ใช้ได้ทั้งพืชไร่และพืชสวนเลยนะคะ ปุ๋ยตรามงกุฎสูตร สิบห้า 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 ทับทิม เป็นปุ๋ยปั้นเม็ด ปั้นเม็ดยังไง ไปดูกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะ มีครบทั้งธาตุอาหารหลัก เอ็น พี เค ธาตุอาหารรอง ซัลเฟอร์ แมกนีเซียม และธาตุอาหารเสริมโบรอนด้วยนะคะ อัตราการใส่ปุ๋ย ข้าว ระยะตั้งท้องถึงรับรวง อัตราการใส่ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ กิโลกรัมต่อไร่ ข้าวโพด รองพื้นพร้อมปลูก อัตราการใส่ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ กิโลกรัมต่อไร่ อ้อย รองพื้น อ้อยปลูกใหม่ หรือบำรุงตอ อัตราการใส่ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ กิโลกรัมต่อไร่ มันสำปะหลัง ระยะบำรุงต้น อัตราการใส่ สามสิบถึงห้าสิบ กิโลกรัมต่อไร่ ช่วงนี้มีเพจปุ๋ยปลอม มิจฉาชีพมาหลอกขายปุ๋ยราคาถูก อย่าหลงเชื่อกันนะคะ ปุ๋ยตรามงกุฎเราไม่มีขายผ่านทางออนไลน์แน่นอนค่ะ